ฐานะจริงของแอน ภัททิราใช้นามสกุลไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับสามีภรรยาคู่นี้เองหลายคนคงจะทราบกันดีนะคะ แอนเองก็เพิ่งจะหัดทำ YouTube ใหม่ค่ะ ทำคลิป ยี่สิบ ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับเรา ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเองให้แฟนๆได้รู้จักค่ะ ซึ่งสำหรับเธอคนนี้เจออีกหนึ่งคำถามที่หลายคนเองอยากจะรู้นะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือแอน ภัททิราภรรยาชาคริตเป็นลูกของมหาเศรษฐีพันล้านจริงหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้ามีการเปิดเผยประวัติของเธอผ่านทางโซเชียลค่ะ งานนี้เธอเองก็พูดนะคะว่าจริงๆแล้วจากที่เป็นข่าวไปก่อนหน้ามีการเคลียร์ชัดแล้วนะคะว่าไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ แอนเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึงนี่แหละ อาจจะเพราะว่าพอคนอยากจะรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตเป็นใครคนก็ไป search ชื่อและนามสกุล นามสกุลเรามันก็ซ้ำกันได้ค่ะ นามสกุลรุ่งโรจน์ของเราเนี่ยอาจไปซ้ำกับคนที่เป็นมหาเศรษฐีก็เอาไปโยง ตอนที่รู้ข่าวชาคริตก็ถามว่านี่เธอเป็นเศรษฐีเหรอ ก็บอกว่าใช่ ฉันจะเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันรวย แต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจจ้า แม่งานนี้ชาคริตอธิบายว่าคนเนี่ยก็ชอบถามว่าสวนมีเนื้อที่เท่าไร ผู้ใหญ่ก็ชอบอวยพรว่าเนี่ยแหละเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีตัวจริง เราก็หวังให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าตังที่ลงกับสวนไปเนี่ยก็ใกล้หมดตัวแล้ว ด้านแอนเองก็บอกว่าที่ดินเยอะค่ะ แต่พอแต่งงานกับเขา เขาก็มาช่วยลงทุน เราสร้างไว้ให้กับลูก ที่ดินเราตังเขาก็ลงทุน เราแค่จะเป็นเศรษฐีในอนาคตอันใกล้ แห่งงานนี้นะคะ ถูกอกถูกใจจริงๆแล้วค่ะ จะเป็นอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวนี้ค่ะ